น่าทราบกันแล้วนะว่าเว็บuwufufuจะปิดตัวลงในวันที่ 31 ถึงตอนนั้นถ้ายังไม่เล่นเดี๋ยวมาลบออก โปรเจกต์นี้ผมตั้งใจทำมานานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเกมโหวตยังมีไม่เยอะ ตอนนี้เว็บจะปิดแล้ว โปรเจกต์เลยต้องมาทันที คำเตือนตอนนี้เว็บมี ad เยอะมาก โปรดเช็คหน้าเว็บก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้มี ad อลังฉางขึ้นมาเต็มหน้า ถ้าไม่มีก็แล้วไป โอเค มีทั้งหมด 21 เกม ทุกเกมที่เคยโหวตต้องเล่น32ราวถึงจะได้เล่นครบอะไรไหน ดูหน่อยสิ มันคืออะไร Best Game Voted from G เหรอ อ๋อ อันนี้นัตตี้ทำให้กับแบบแชทมากกว่าปะถ้าอย่างนั้น Best Game Vote ไหนเราต้องลองดูซิ32โอ้โห ad เยอะจริง <laughs> Ad เยอะ Road 96 กับ Thief Simulator จุดเริ่มต้นของจีหลานจวน <laughs> ผมให้ Road 96 ทุกวันนี้ผมยังฝึกเล่นกีตาร์ของ Road 96 เลยครับ ผมชอบเพลงมันมากๆ ambient กับทุกอย่างมันลงตัวกันดีครับ เนื้อเรื่องก็เพลินๆ Volcano Princess กับ อะไรอะผมเล่น 32 เลยไม่มีให้เลือกป่ะอันนี้ มันก็เลยต้องเลือกอันนี้อย่างเดียวป่ะใช่ไหมถ้าจะให้ครบก็คือต้องเล่น 32 เพราะอย่างนี้สินะ Chicken Feed <coughs> ใช่ไหมให้เล่น 32 เพราะอย่างนี้ใช่ป่ะ มันคือแบบไม่มีอะไรให้เลือกด้านขวาถูกปะ แล้วต้องรอให้มันไปอยู่ในอีกรอบนึง เราต้องรอให้ไปในอีกรอบหนึ่งถึงจะได้ครบ เพราะไม่งั้นจะถูกตัดออกไปจะถูกตัดออกไปประมาณ 3-4 เกม เข้าใจแล้ว King of the Castle Song of Horror Song of Horror ยังไม่จบแต่ให้คะแนนได้ <laughs> ได้เหรอวะยังไม่จบ ผมให้ King of Castle แล้วกัน ถ้ายังไม่จบผมยังไม่ให้คะแนนนะ ผมรู้สึกว่าตอนจบเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่ามันแบบ finalize the thought Gas Station กับ Pacific Drive Pacific Drive แบบ แงอยู่แล้ว Hogwarts Legacy กับ Dave Dave <coughs> Hogwarts น่าจะเป็น worst เลยสำหรับผม Yes Your Grace เกมดีมาก Terraria โอเครอถัดไปเป็น ดูทรงยังไงเดโกล่าน่าจะแดกสำหรับแชทหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ มา เอ๊ะ โอ้ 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 นับด้วยเหรอฮะ This War of Mine กับ 12 Minutes หูย สำหรับผมมันเป็นเกมแนวคล้ายๆกันและตึงทั้งคู่นะ ถ้าเป็นคนละแนวอาจจะตัดสินง่ายพอเป็นแนวเดียวกันนี่แม่งแอบยากอยู่เพราะว่า คือเกมแนวนี้มันดันมีมิติที่ลึกซึ้งทั้งคู่ด้วย 12 Minutes ก็ดีมากๆเลยนะ แต่ผมให้ This War of Mine ครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกม ในแง่ความอารมณ์น่าจะไม่ต่างกัน แต่ความต่างก็คือ gameplay ของ This War of Mine แม่ง offer แบบ serious แบบ การคิดคำนวณให้ดีเลยนะ ถ้าสมมุติว่าคิดไม่ดีนี่น่าจะเหนื่อยอยู่มากๆเลยครับ แล้วก็มีการตัดสินใจที่เลวร้ายอย่าง ไอตัว 12 minute เนี่ย เป็นเหมือนกับเป็น run ไปเรื่อยๆมากกว่า เป็นการ run ไปเรื่อยๆตามการตัดสินใจที่มีไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น คือการตัดสินใจมันจะมีจำนวนหนึ่งแล้วก็ปลดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่คือไอตัว This War of Mine อ่ะมันคือ ตายแล้วตายเลยใช่ไหมไอตัว 12 minute คือตายแล้วก็คือมึงรีกลับมาสุดท้ายมึงก็ต้องตามหาแบบ ending ดีที่สุดอะแต่ This War of Mine ไม่ใช่ไง มันเป็นเกมแบบที่คุณไม่ควรจะตามหา ending ที่ดีที่สุด คุณควรจะทำที่ให้ดีที่สุดณตอนนั้น แล้วหวังว่ามันจะดี ผมว่าความต่างมันคือตรงนั้น ผมเลยชอบ This War of Mine มากกว่า ไก่กับ Henry Stickmin กูให้ โอ้โหยากกว่า Henry Stickmin มีอารมณ์ขบขันที่เฉียบขาด แต่ว่าตอนช่วงหลังผมรู้สึกว่ามันเยอะไป คือมันเกมมันแอบนานอยู่เหมือนกัน
Henry that you
เกมมันแอบนานนานจนหลังๆก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ไก่นี่น่ากลัวครับ แถมมี twist ที่ดีด้วย Volcano กับ Dave ผมให้ Volcano ครับ Dave เป็นเกมที่ดีมาก no doubt เลย Dave เป็นเกมที่ดีมากๆ ผมชอบมันมากๆเช่นเดียวกัน แต่ ผมรู้สึกว่าตอนจบของ Volcano แม่งดีมากจนต้องน้ำตาซึมอะ รู้สึกเหมือนได้เลี้ยงใครสักคนหนึ่งให้โตมาจริงๆขณะที่ในชีวิตจริงๆ คือเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดด้วยซ้ำการเลี้ยงคนคนหนึ่งให้โตมานี่มันในทางนั้นที่เป็นแค่ในเกมแต่กลับรู้สึกว่ามัน fulfilling สุดๆRLCraft ซีซั่น1กับ Road 96โอ้โห Road 96จริงดีมาก แต่ผมให้ RLCraft ครับ RLCraft ซีซั่น1เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย Yes Your Grace กับ Pacific Yes Your Grace Yes Your Grace นี่ เกมเหมือนจะ น่ารักนะ ภาพสวยงาม แต่การตัดสินใจในเกมแม่งค่อนข้างจะตึงมือ ตึงมือกว่าหลายๆเกมที่เคยนั่นมา King of the Castle กับ Scrutinize กูไม่อยากโหวตให้กู Scrutinize เลย แต่ผมโหวตให้เพราะมันเป็นเกมที่มันเข้า feel เราจริงๆ King of the Castle ก็ดีครับ ดีมากๆเลย แต่ Scrutinize คือมัน best horror of all time เพราะแม่งน่ากลัวไอ้เหี้ยซับบ้านกูสองอัน อันไหนกูก็ถุยมึงทั้งคู่อะ ให้อันแรกแล้วกัน แม่งดีกว่า อันสองแม่งไม่ไหว Terraria กับ Decola Terraria นี่ไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยครับ เป็นเกมที่สำหรับใครไม่รู้ ไม่ใช่สำหรับกูแน่นอน horror สองอันมาชนกันด้วยอย่างกับรู้ Scrutinize ครับ best horror War of Mine อุ้ยเนี่ยแนว เอ้ยมันอย่างกับรู้เลยว่ะ มันเอาเกมแนวเดียวกันมาชนกันนะ อันนี้นี่ ยากเลยครับ Yes Your Grace เนี่ย เป็นเกมตัดสินใจ Management แบบเดียวกับ War of Mine เลย ลักษณะคล้ายกันมากๆซะด้วยซ้ำแต่ในแง่gameplay กับchoice ในเกมเนี่ย War of Mine น่าจะ offer ได้ดีกว่า แต่ในการเข้าถึงเนี่ย Yes Your Grace ก็เข้าถึงได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันทำให้เรา relate ได้ว่าถ้าสมมติเรามีลูก 3 คนลูกสาวหมดเลยด้วยนะ เออการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งคงเป็นเรื่องลำบากมากๆกับอาณาจักรที่เล็กๆ อาณาจักรหนึ่งโหยากเลยว่ะ ยากเลยยากเลย อันนี้แม่งหัวก้อยสุดสำหรับผม ผมชอบธีมของ Yes Your Grace ผมชอบการตัดสินใจของ This War of Mine ผมชอบ gameplay ของ This War of Mine ชอบ คอนเซปต์ของทั้งคู่นะ ให้ This War of Mine นะครับ เพราะว่าเอารูปไปใส่ได้ ชนะเพราะอย่างนั้นนะครับ สามารถเอารูปพี่เจงกับพี่บวงไปใส่ได้ Volcano กับ Dregora มันคนละแนว อันนี้ยาก อะไรแม่งก็ยากหมดเลยไอ้เหี้ยแนวเดียวกันก็ยาก คนละแนวก็ยาก คนละแนวนี่ยากตัดสินใจเพราะว่า Dregora แม่งเป็น experience อะนะ เอาจริง gaming ก็เป็น experience หมดแหละ มันคือประสบการณ์หมดแหละ ถ้าใครมองเป็นแค่เกมก็อาจจะเป็นแค่เกม แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ถ้าเกมมันทำมาดีจริงๆอ่ะ มันจะมอบประสบการณ์เฉพาะให้กับคนคนนั้นที่ทำให้นึกเลย หลับตาก็นึกถึงได้เลยว่าภาพในเกมเป็นยังไงแล้ว และเรารู้สึกยังไงตอนเล่นมันเสร็จแล้วอะ ซีซั่น2มันดีเพราะ Badlands เลย ถ้าสมมติว่าไม่มี Badlands นี่ผมคงให้ซีซั่น1มากกว่าเยอะ แล้วก็คงจะเลือก Volcano ได้แบบไม่ยากเท่าไหร่
RL ไหมครับเพราแชทอร่อยข้าวมากครับ
อันนั้นมันเป็นแชทไงครับดังนั้นแชทก็มาทำเองครับ อันนี้ผมทำ ผมก็เลยไม่รู้สึกว่าความคิดเห็นของแชทมันเป็นเรื่องแบบ valid นะ คือถ้าสมมติว่า แบบแชทรู้สึกว่าโหวตให้ Dregora ก็ต้องเข้ามาโหวตเองอะผม ต้องคิดของตัวเองแม่งยากอยู่ ไม่อะ โอ้ยเชี่ยยากเหลือเกินว่ะ โหยากเหลือเกิน ยากเหลือเกิน ถ้าในแง่ตัวเกมอย่างเดียวผมให้ Volcano มันเป็น experience เพราะว่ามันเล่นกับคนอื่นครับ ถ้าไม่เล่นกับคนอื่น ผมว่า Volcano ดีกว่า ถ้าเอาแค่ตัวเกมเฉยๆเพราะเอาครับ ภาคนี้แม่งทำออกมา unfinished แม่ง optimize แปลกๆ เล่นแล้วก็งงๆ ฉุนๆ War of Mine กับ RLCraft เหรอ ผมให้ RLCraft ซีซั่นแรกซีซั่นแรกอะได้เล่นกับตัวเองจริงๆ เรียกว่าได้ประสบการณ์เกมแบบเต็มๆ มากกว่าพักมากกว่าซีซั่น2เอออันนี้แม่งเทียบกันไม่ได้เลยวะ อันนี้เทียบกันไม่ได้เลย คือเกมที่2เป็นเกมไอเกมแรกเป็นเกมที่ดีจริงๆ เพราะแม่งน่ากลัว แต่ถ้าให้เลือกกูต้องเลือกเกมที่2แล้ว กูจะไปอยากเจ็บหัวใจทำไมวะ กูอยากจะไปอยากทรมานทำไมวะ กูก็อยากสบายจิตใจ อยากแบบ นุ่มฟูวะ โอ้ no winner สำหรับผมเลยอันเนี้ย ทั้งสองเกมแม่งเป็น experience ที่ดีสุดจนแบบว่า no winner no decisive winner ให้เลือกเล่นเกมใดเกมหนึ่งคงทำใจไม่ได้ แล้วก็อีกเกมหนึ่งจะแบบหายไปเลยอย่างเงี้ยเวลาคิดอะไรอย่างงี้ต้องคิดแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าจะมีโอกาสได้อีกเกมได้อีกเกมหนึ่งหายไป จะแบบรู้สึก
แต่จาก RA 2สำหรับผมตอนที่พี่แพรให้ขนมปังกับพี่ตอนสิ้นหวังนี้น้ำตาผมแทบเกือบไหลเลย
เท่ากันไหม ใช่แต่มันเป็นประสบการณ์ของคนที่ไปเล่นไงครับแบบเหมือนเราเล่นกับคนถ้าไปเล่นคนเดียวจะไม่ได้สิ่งนั้น ผมพยายามคำนึงจุดนี้ด้วยว่าเพราะว่า best game ใช่ไหมครับ best game ในที่นี้ พยายามมองว่าเกมไหนดีดีกว่าเกมไหนมากกว่าเล่นกับใคร คือถ้าลองไปเล่นผมลองไปเล่นเดโกล่าคนเดียวมาแล้วไง มันเป็นคนละ feel กันแบบคนละ feel คนละ feel กันเลย แล้วด้วยความคนละ feel นั้นเลยทำให้รู้สึกว่าเดโกล่ามันไม่ใช่ RL มันดีอยู่แล้ว ถ้าพี่แพรมาเล่นในซีซั่น1ซีซั่น2ก็แตกต่างกันไหม ลองตั้งคำถามนี้ดู ถ้าสมมติว่า พี่แพรมาเล่นตั้งแต่ตอนซีซั่น1แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะซีซั่น2กับซีซั่น1ต่างกันตรงไหน ซีซั่น2เหี้ยกว่าครับ เพราะว่าเดโกล่ามัน ultimate มันเหี้ยกว่า เซิร์ฟระเบิดกว่าพังกว่า ถึงจะมีอะไรเยอะแยะกว่าแต่ไปหมด แต่ก็พังมากกว่าเช่นเดียวกัน ไปเล่นคนเดียวมันจะได้อีกประสบการณ์หนึ่งที่ถ้าเป็นประสบการณ์เทียบกันนะ Volcano ดีกว่า เล่นคนเดียว โอ้นี้ยากว่ะ เลือกไม่ได้ <laughs> เลือกไม่ได้ทำใจเลือกไม่ได้สองเกมนั้นเป็นเกมที่ดีทั้งคู่ครับ I'm getting out โดด โดดดีด โดดดีดดูด too hard.